3 สิ่งที่เราควรทำทุกวันในตอนเช้าเลยนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ ตอนที่คุณงัวเงียตื่นขึ้นมานะคะ แล้วคุณต้องเทรนจิตของตัวเอง หรือว่าคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้นนะคะ บางคนเวลาที่ตื่นนะคะ รู้สึกหงุดหงิดนะคะ รู้สึกไม่ดีนะคะ มันจะทำให้เช้านั้น หรือว่าวันนั้นทั้งวันของคุณเป็นวันที่ไม่ทำให้คุณสดชื่นสดใสและผลลัพธ์ในชีวิตของในวันวันนั้นก็จะเป็นไปแบบไม่ดีนะคะ อาจจะเป็นไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการ ฉะนั้นในเมื่อเรารู้แล้ว เราควรที่จะเทรนจิตของเรานะคะ ให้คิดถึงสิ่งที่เราต้องการเท่านั้นนะคะ แม้กระทั่งเราจะสลึมสลือนั้นยิ่งเป็นสิ่งที่ดี เพราะมันเหมือนเป็น 5 นาทีทองคำของเราเลยนะคะ และสิ่งที่2ค่ะพอเราคิดถึงเป้าหมายมองเห็นภาพความฝันนะคะ เราก็ออกกำลังกายค่ะ ไม่ว่าคุณจะออกกำลังกายแบบไหนก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นแบบ ขยับตัวเบาๆนะคะก็ทำให้ตัวเองกระปรี้กระเปร่านะคะ ไม่ฉะนั้นแล้วนะคะ เหมือนกับการเต้นก็ได้ค่ะ ลุกจากเตียงเต้นให้ตัวเองดูแบบ ตื่นตัวตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าการที่เราทำให้ตัวเองตื่นตัวตื่นเต้นนะคะ มันก็จะยิ่งทำให้เรามีพละกำลังและวันนั้นเราจะรู้สึกกระชุ่มกระชวยและมีพลังทั้งวันเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ อย่างน้อยออกกำลังกาย 10 นาทีก็ยังจะดีนะคะ บางคนไม่ได้ออกเลยนะคะ บิดขี้เกียจอย่างเดียวแล้วก็แบบ ขี้เกียจต่อไป <laughs> ฉะนั้นแล้วการที่เราเต้นนะคะ หรือว่าทำร่างกายของเราให้ตื่นตัวนะคะ มันจะทำให้วันนั้นเป็นวันที่ยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับคุณค่ะ และสิ่งที่3เลยนะคะ คุณต้องทบทวนวันว่าวันนี้คุณจะทำอะไรนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ทบทวนแล้วในแต่ละวันเราก็จะ ไปเรื่อยเลยนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าเป้าหมายในวันนี้เราจะทำอะไรนะคะ ฉะนั้นทั้ง3ข้อนี้นะคะ จะทำให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งที่ทำวันนี้ให้ยอดเยี่ยมที่สุดนะคะ สิ่งแรกอย่าลืมนะคะ เวลาที่เราตื่นนอนให้คิดถึงภาพความฝัน คิดถึงภาพเป้าหมายของเราในทุกๆวันนะคะ ฝึกฝนเทรนจิตตัวเองนะคะ ให้คิดถึงสิ่งที่เราต้องการเท่านั้นนะคะ และสิ่งที่2ขยับร่างกายออกกำลังกายอย่างน้อย10นาทีนะคะ ไม่ว่าคุณจะเต้นคุณจะ อาราบิกนะคะ หรือว่าคุณจะทำอะไรก็ตามให้ร่างกายของเราได้มีการออกแรงออกกำลังไม่ให้รู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมได้ทำให้ฉันมีพลังทั้งวันนะคะ และสิ่งที่3ทบทวนเลยว่าในวันนี้เราจะทำอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ จดไว้หรือว่าเราไม่ทบทวน มันจะทำให้เรารู้สึกว่าวันนี้ทั้งวันน่ะเราก็จะทำมั่วไปเลยนะคะ ฉะนั้น3สิ่งนี้ครูนูเชื่อค่ะว่าถ้าเราทุกคนนะคะทำฝึกฝนเทรนตัวเองนะคะ เราจะกลายเป็นคนหนึ่งที่สำเร็จยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนค่ะ และเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ